ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะออมทองทำอะไรครับออมทอง
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็น้องออมทองนะครับ เดินผ่านมาฝั่งนี้นะครับ ก็ถูต้นมะพร้าวแค่เดินเฉียดต้นมะพร้าวนะครับ ผม ไม่ได้ถูนะครับ เดินเฉียดต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็ล้มเลยนะครับ ผม นี่นะครับ
<chuckles> โอ้อ้วน อ้วนทำอะไรนี่อ้วน
นี่นะครับ ถ้าว่าน้องออมทองไม่เดินมาผ่านนะครับ ก็จะล้มทับ
จะล้มโดนพี่โชคทวีเนาะ
พี่โชคทวีถอยมา
ใช่
พี่โชคทวีแล้วก็เผลอๆไปโดนทับรถนะครับ ผม
อ่าใช่
จะไปเข้าโรงทับรถนะครับ เพราะว่าหน้า
ใช่ค่ะทางนี้เนาะ
เดี๋ยวจะใกล้จะถึงหน้าลมแล้วนะครับ มามามา
หน้าหนาวเนาะแล้วก็มีลมด้วยเนาะ
มามา ครับมา เดินมาเฮ้ย
ออมทองก็เลยทำล้มก่อนเลยนะคะค่ะป้องกัน
ไม่ ได้ตั้งใจครับผม ไม่ได้ตั้งใจทำให้ล้มแต่ว่าทุกวันจะเดินไปฝั่งนู้น
เพราะว่า อ๋ออันนี้ไม้ผุด้วยเนาะพ่อควาน
มา ครับวันนี้ก็สายหน่อยนะครับ ผมมาวันนี้สายหน่อยผมก็เดินพาน้องทองเดินลัดมานะครับนี่
อ๋อนี่นะคะที่พักออมทองนะคะค่ะแล้วก็เลยเดินลัดมาทางนี้นะคะ
แล้วก็วันนี้ไปเอาสับปะรดมาสายนะครับ ผมไปเอาสับปะรดคนเดียวนะครับ
จ้ะ
ยังไม่ได้ลงเลย
อ่า ไปเอาสับปะรดมาคนเดียวนะคะอ้าวเล่นอีกนะคะเล่นอีกนะคะอ้าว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 อารมณ์ดี
มา
อ้าว <chuckles> ทำลายหลักฐานเหรอฮะ
ไม่ได้ตั้งใจครับแค่เดินมานะครับ
เอา
เดินผ่านนะครับ เดินผ่านแล้วก็เอาตัวไปโดนนะครับโดนต้นมะพร้าวก็ล้มเลยนะครับ
ใช่
ผม
<chuckles>
โอ้ดีแล้วน้องออมทองช่วยนะครับ ผม
อ่า
ถ้าว่าน้องออมทอง
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนพี่โชคทวีเนาะ
ถ้านั้นเลยโดนพี่โชคทวีเลยเพราะว่าพี่โชคทวีไออยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมมา
จะทำลายหลักฐานเหรอฮะออมทอง
ไม่ใช่ของเล่นนั่นน่ะ
เออดูดิงาห่างหมดแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ของเล่นนั่น
อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไร
คิดว่าชิงช้าบ่
อ้าวทำอะไรอ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อจะเดินชมพ่อพ่อแม่แม่ FC เหรอคะอ๋อจะสำรวจเหรออ๋อหนูไม่ได้ทำใช่ไหมเอาใครทำใครทำโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้จะเอาไปทิ้งเหรอฮะ
แรง ถอย
อ๋อจะงัดโคนออกด้วยเออเอาสู้ค่ะสู้ค่ะเอา <chuckles> ดูดิดูดิเอา
ถ้าได้เล่นใหญ่เลยนะครับผม
เอา อย่าเล่นแรงนะงาห่างนะเนี่ยถ้าไปผูกป่าก็จะอย่างนี้นะคะแม่แม่ค่ะ <chuckles>
ห้าวจัดมากเลย
ค่ะห้าวนะคะอ้วนของเราวันนี้ก็สายนะคะสายแต่อารมณ์ดีนะคะ เล่นด้วยกินด้วยนะคะ
โอ้โหจะเอาไปทิ้ง
โอ้ เอาไปทิ้งอ๋อจะเอาไปทิ้งโอ้รู้เรื่องโอ้โอ้จะงัดไปทิ้งอ๋อ โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งเออ โอ้มันติดมันติดมันติดดิน <chuckles> ติดดินตรงนั้นก็เลยไม่ค่อยไปอ้าวโอ้เก่งจังเลยเอาเพราะความไม่ได้บอกนะคะเนี่ย
เออ เออ เออมามามาไป นั่งลงนั่งลง
โอ้รู้จักความนะคะรู้จักความเออ
นั่งลง เออ
โอ้ โอ้ โอ้ยอ้วน
ถอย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 
อ้วนเอ้ยหักอ้วน
เออ มามามา พอแล้วมามามา โอ้ยกำลังอาบน้ำมาเลยนี่มา
อ้าว กำลังอาบน้ำเสร็จนะคะจะพาเขาลงช้างนะคะ
เฮ้ยนะ มามามา
อ๋อเขาจะทำลายหลักฐานก่อนนะคะ
เฮ้ยนะ มา
เอ้ยดูดิ
มา
เอ๊ะเดี๋ยวงาหักเดี๋ยวงาหัก
ครับผมนี่นะครับก็ถ้าว่าไม่ได้ น้องทองไม่เดินผ่านนะครับก็จะล้มทับพี่โชคทวีแน่นอนนะครับตอนกลางคืนตามหน้าลมเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ อืม
วันนี้นะครับคิดยังไงนะครับผมน้องออมทองผมพาน้องออมทองเดินมาฝั่งนี้นะครับ
ใช่
เพราะว่าปกติผมไม่เคยเดินมาผมจะเดินไปฝั่งนู้นครับ
ใช่เดินอ้อมไปฝั่งนู้นเนาะ
เพราะว่าวันนี้สายนะครับผมก็พาน้องออมทองเดินมาแค่เอาตัวไปถูนะครับเอาตัวไป
ใช่
โดนนิดหน่อยนะครับล้มมาเลยครับ
อาใช่
ล้มมาเลยล้มมาฝั่งนี้
ก็โชคดีของพี่โชคทวีไปเนาะ
ครับ
ค่ะเผื่อหลับอยู่เนาะเดี๋ยวจะ
พี่โชทวีก็ไม่ได้ผูกไว้อันนี้ด้วยนะครับไปผูกวันนี้ก็ผูกข้างนอกด้วย
ใช่ อาปล่อยเขาเขาจะทำอะไรอาปล่อยเขา เขายังไม่พอนะเขาเล่นยังไม่พอเล่นยังไม่พอลองปล่อยดิทำยังไงอีกจะทำยังไงอ้าว อืม อ๋อ อ๋อจะเอาไปทิ้งโอ๊ยน่ารักจังเลยโอ้
อ๋อจะเก็บ ไปทิ้ง
อ้าว อ๋อ ดูนะคะดูนะคะ
ไอ้หนูอ้วนนะครับผม
<chuckles> อ้วนเอ๊ยคงจะมีความสุขนะคะดูนะคะแม่ๆคะ
ต้นมะพร้าวล้มต้นหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผม
ใช่ <chuckles>
เฮ้ยมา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 
อ้าวเล่นเสร็จก็กินต่อนะคะเติมพลังก่อนนะคะเติมพลังก่อน
มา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 
อ่า
มาเฮ้ยแม่ เฮ้ยมา พี่มา
เติมพลังก่อนนะคะค่ะเติมพลังก่อน
เฮ้ย โอ้
อาบน้ำเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะคะเนี่ยสงสัยจะต้องไปอาบน้ำอีกรอบแล้วมั้ง
ครับผมต้องไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
เออ เฮ้ยอุ๊ยนักเลงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ไม่ใช่ลูกบอลนะครับต้นไม้นะครับผมไม่ใช่บอล
อุ๊ย <chuckles>
ไม่ใช่บอล
ไม่มีของเล่นเหรอฮะมันไม่มีของเล่น
ไม่ใช่ลูกบอลนะครับ
<chuckles>
เป็นต้นไม้นะครับผม
พ่อควานต้องคอยบอกให้เบาๆนะคะไม่งั้นไม่เบานะคะเบาไม่เป็นนะคะเจ้านี้
ห้าวมากเลยครับ
อารมณ์ดีนะคะ
ไปพอแล้วมา
พอว่าพอแล้วพอแล้วจะเล่นต่อนะคะไม่ยอมนะคะ <chuckles> เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะไปอาบน้ำอาบไหมอาบแล้วใช่ไหม
อาบแล้วครับพอแล้วครับเฮ้ย่กิน
อ่าไม อาบแล้วนะคะค่ะไม่อาบแล้วนะคะ
ไม่ต้องอาบกินเลยนะครับมา
อ่า เอาไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยมา นี่ พอดื้ออย่างนี้นะครับผมถึงไม่ได้พาไปข้างนอกนะครับไม่ได้พาไปปลูกข้างนอกนะครับ
<chuckles> ค่ะดูงานะคะพัง ดูงานะคะดูงานะคะ
เฮ้ย
อา
พอดื้อแบบนี้นะครับผม
ค่ะ
ถึงไม่ได้พาไปข้างนอกนะครับต้องผูกไว้อย่างนี้นะครับให้อยู่คนเดียวนะครับเฮ้ย
อืม ใช่ให้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก่อนนะครับเฮ้ยเว้ย
อ รู้ว่านินทานะคะดูทำตาสิคะอา
เฮ้ยมา
ก็ไม่ค่อยนิ่งนะคะก็จะอย่างงี้นะคะค่ะไม่ค่อยนิ่งนะคะ
ยังเด็กอยู่ครับผมยัง
อาค่ะยังเด็กอยู่นะคะค่ะ
ความคิดยังเด็กยัง
แล้วก็
แต่ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนหรอกครับผม่
ใช ค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อคนเนาะแล้วก็เพื่อนช้างด้วยกันนะคะ
ก็จะเล่นแต่เขาอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่เซฟของเขามา
ถ้าพ่อควานไม่พามาผูกนะคะก็คงจะเล่น ต้นมะพร้าวจนต้นมะพร้าวไม่เหลือเป็นต้นเลยนะคะเพราะว่าต้นมะพร้าวก็ผุด้วยเนาะค่ะ
ถอยถอยถอย
ทำลายหลักฐานนะคะเก็บให้พี่โชคทวีนะคะ
มา เดี๋ยวให้พี่ไปทงมางัดออกครับ
เดี๋ยวให้พี่ใบทองมางัดออกตอนเย็นเหรอคะ
ครับถอยเว้ย
อ่ รอตอนเย็นนะคะเพราะว่าพี่โชคทวีก็ไปผูกป่าด้วยนะคะค่ะพี่โชคทวีไปผูกป่าพี่จอกาก็ไปผูกป่า อ่า
ขอบคุณครับก่อนเร็วไหนขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยหน่อย ขาด้วยขา
นี่
เดี๋ยวนะ
นี่ นี
เนี่ย่ดังๆ
นี่ <chuckles>
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาความ น่ารักแล้วก็ความเป็นอยู่วิถีของน้องออมทองนะครับมาให้ นะครับผมมาฝาก วันนี้ก็ ไหนดูนะ ไม่ใช่หักหรอก ไปปล่อย เอา เบนไปเบน เดี๋ยวก็จะพา เราไปตัดหญ้ามาให้เขากินนะครับหิวแล้วนะครับ
อา ใช่
หิวนะครับอ้อน
หิวนะคะอ้อนนะคะอ้อนพ่อนะคะเอออ้อนเก่งนะคะอาจจะให้พ่อไปเอายาให้กินนะคะอ๋อรู้ด้วยนะคะว่ายาตัวเองอยู่ทางนู้นนะคะอันนี้ยาของพี่นำโชคเนาะค่ะกองนี้ยาพี่นำโชคนะคะ
อย่างนี้นะ หิวบ่ หิวบ่ ฮะ ไหนหิวนะกอดก่อนหิวนะกอดก่อน
หิวก็กอดก่อนครับกอดดๆถนัดกอดฝั่งนี้
กอด กอดเลย กอีด กอดเลย
เอากอดกอดพ่อก่อนให้กำลังใจพ่อก่อนค่
กอดหิวนะกอด กอด เอา
โอ้ยจะดึงให้ไปเอายาให้นะคะ
เอา
กอดแรงจังเลยรักกันแรงเหรอคะอ๋อ
อยู่คนเดียวนะครับไออยู่นี่เย้เนาะ
เออ จะให้ไปเอายาให้นะคะ <laughs>
อยู่ก็มาเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนไปหมด ที่ใบทองแล้วก็เชือกอื่นก็ไปหมดแล้วนะครับไป
เหลือแต่พี่น้ำโชคเนาะพี่น้ำโชคตกมันอยู่นะคะ
เหลือแต่พี่น้ำโชคนะครับที่ตกมันเอ๊ะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
รู้แล้วว่าหิวเนี่ยใจเย็น
<chuckles> ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆรู้แล้วรู้แล้วว่าหิวรู้แล้วเออรู้แล้วค่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวให้พ่อควานขอตัวไปเอาหญ้าให้กับน้องออมทองก่อนนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม